ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนีพบกันในวันที่2 2พฤศจิกในหัวข้อเรื่องที่มืซอวา ผู้ที่นมัสก,การอย่างถึกต้องและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำร่วมกันในมื้อนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยฮันบทที่สข้อที่19ถึงข้อที่26หกพระธรรมโยฮันบทที่สข้อที่19ถึงข้อที่26หก็ได้ปรากฏเลื่องล้าวและเนื่อไในดังต่อไปน,นี้ นางก็กลาวต่อพระองค์ว่าท่านเอ๋ยก็น้อยเห็นคักแล้วว่าท่านเป็นผู้ทํานวยบรรพบุรุษของพวกขว้าน้อยได้นำมัสการพระเจ้าทั้งผู้เขาวน่วยนี้แต่พวกท่านว่าสถานที่ควรนำมัสการก็คือนครเยรูซาเล็มพระเยซูเจ้าบอกนางว่าจงเสือเ้อเฮาเถาะ คงมีวันหนึ่งพวกเจ้าจะบุดได้นมัสก,การพระบิดาเจ้าอยู่เถิงภูนี้หรือที่นครเยรูซาเล็มเสิ่งพวกเจ้านมัสก,การนั่นพวกเจ้าบอกหู้จักแต่พวกเขาหู้ดีว่าพวกเขานมัสก,การผู้ใดเพราะความพ้นนั่นมาทางสาวิวแต่เวลานั่นใกล้เข้ามาและบัตนี้ก็มาถึงแล้ว คือผู้ที่นมัสการอย่างถึกต้องจะนมัสการพระบิดาเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจิงเพราะพระบิดาเจ้าทอกหาคนอย่างนั่นแหละนมัสการพระองค์พระองค์ทรงเปลี่ยนพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจิงยิ่งผู้นี้ว่ากักพระเยซูเจ้าว่าขน้อยหูว้วา พระเมศีอาที่เอินวาพักตริสจะมาถ้าพระองค์มาแล้วพระองค์จะบอกทุกสิ่งแก่พวกขันน้อยพระเยซูเจ้าได้บอกนางว่าเขาผู้ที่กำลังบ้ากับเจ้าอยู่นี่แหละคือผู้นั่น ในที่สุดนักเขียนที่ซื่อแอนนี่ดินลากก็มีโอกาสมาที่โบสถ์แห่งนี้ทั้งในส่วนที่เลืกที่สุดของห้องใต้ดินที่น้งเข้าไปเป็นถ้ำหรืออุโมงค์ในน้อยมีเทียนตั้งไว้บอนที่แคบและโคมไฟแขวนซองอยู่แจ่ห้องในบอนนั่นมีดาวสีเงิน14อัน ที่ปกคุุมพื้นที่เห็ดด้วยหินอ่อนนางอยู่ในเบ็เลเฮมซึ่งตามประเพณีเสื้อกันว่าเป็นบอนที่พระคิดเจ้าประสูตรแต่นางบุหู้ึกประทับใจเลยเพราะนางคิดว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กลัวสถานที่นี่หลายท่านผู้ฟังที่ขลบแต่สถานที่เหล่านี้ยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในเรื่องราวแห่งความเสื่อของเขาอีกบอหนึ่งซึ่งอยู่ในบทสนทนาของพระเยซูเจ้าและหญิงที่บ่อน,น้ำสร้างซึ่งนางกาววาคือผู้เขาที่บรรพบุรุษของพวกขันน้อยได้นำมาสการพระเจ้าถึงภูหน่วยนี้ผู้เขาเกริซิมบอนนั่นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสาวซามารียซึ่งต่างจากสาวยิวที่ยืนยันวา่า เยรูซาเล็มแม้นสถานที่สําหรับการนมัสการที่แท้จริงเถึงย่งางใดก็ตามพระเยซูเจ้าทรงประกาศว่าเวลานั่นมาถึงแล้วคือเมื่อการนมัสการบบไ,ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ใดหนึ่งแต่ขึ้นอยู่กับบุคคลผู้หนึ่งผู้ที่นมัสการอย่างถึกต้องจะนมัสการพระบิดาเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ญิงผู้นี้ประกาศค้อมเสื้อที่นางมีต่อพระเมสีอาแต่นางบูฮู้ตัววา่ากำลังว้ากับพระองค์พระเยซูเจ้าได้บอกนางวา่าเขาผู้ที่กำลังว้ากับเจ้าอยู่นี่แหละคือผู้นั้นท่านผู้ฟังที่ขลบพระเจ้าบบได้ถึกจำกัดอยู่ที่ภูเขาบางนวยหรือบ่อนใดหนึ่ง พระองค์ทรงปรากฏแก่เฮาทุกหนแหง่งการสแสวงหาพระองค์อย่างแท้จริงในแต่ละมือนั่นคือการเข้าใกล้พระบัลลังก์ของพระองค์โดยที่เฮาสามารถกล่าวอย่างกล้าหาญว่าพระบิดาเจ้าของเฮาและพระองค์ทรงอยู่บนนั่น แล้วก็มาถึงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควเบึงน้ำกันว่าการหู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นภราวิญญาณตลอดมาและตลอดไปเปลี่ยนแปลงเจ้าแนวใดเจ้าจะสรรเสริญพระองค์แนวใดในสวงเวลานี้ แล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานบประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระบิดาเจ้าขอบคุณสําหรับการสถิตยอยู่ด้วยตลอดเวลาของพระองค์บ่ว่าข้าพะลงจะอยู่บนใไดข้าพะลงจึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์โดยความเสื่อในนามสื่อพระเยสุคริตเจ้าอาเมน